นี่คือเครื่องจ่ายสารเคมี ที่ใช้กรณีฉุกเฉิน เมื่อเกิดไฟฟ้าดับ จะเห็นว่า สามารถที่จะนำไปวางที่หน้างานได้นะครับ ดูภายนอกนะครับภายนอกก็จะประกอบไปด้วย ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น ท่อทางดูดนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นท่อทางจ่าย มาดูภายในอุปกรณ์นะครับ นี่คือ เครื่องจ่ายสารเคมี ไดอะแฟม นะครับ สิบสอง โวลต์ ดี ซี ชุดแบตเตอรี่สำรอง ที่ชาร์จไฟนะครับ ขณะนี้สถานะของเครื่อง ก็คือเรา จะเปิด ไฟนะครับ จะเห็นว่า อันนี้คือมีไฟฟ้าจ่ายเข้ามาที่เครื่องนะครับ ขณะนี้ก็จะมี แบตเตอรี่พร้อมทำงานนะครับ เบรกเกอร์ไฟจ่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจำลอง เหตุการณ์นะครับ อันนี้ก็คือสวิตช์ เพื่อปิดเปิด ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุด ปิดเปิดให้ปั๊มทำงาน ประกอบไปด้วยสถานะ automatic นะครับก็คือ ถ้าเราบิดมาที่ automatic ณ ขณะนี้ไฟฟ้ายังไม่ดับ เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าเราบิดสถานะมาที่ manual นะครับ ก็คือเราเครื่องจะทำงาน ไฟสีฟ้าจะติดนะครับ เครื่องจ่ายทำงานนะครับ อันนี้คือเรา เปิดสวิตช์แบบ manual นะครับ ทีนี้เราเราเปิดสวิตช์มาที่ automatic นะครับ เห็นว่าเครื่องไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะจำลองเหตุการณ์กรณีไฟดับนะครับโดยกดเบรกเกอร์ลงนะครับ เมื่อไฟดับเครื่องจะทำงานนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือในกรณีฉุกเฉินไฟฟ้าดับเครื่องจะทำงานนะครับ ไฟฟ้ามา ปั๊บ เครื่องจะดับนะครับ อันนี้คือเราจะใช้เครื่องนี้ ใช้ในกรณีฉุกเฉินเมื่อเกิดไฟฟ้าดับนะครับ เห็นว่ามีไฟ จากปลั๊กไฟมาเลี้ยงที่เครื่องนะครับ นะครับถ้าเราปิดออฟ ก็คือไฟจากแบตเตอรี่ไม่ได้ใช้งานนะครับจะไม่มีสถานะการโชว์งั้นเวลาเราใช้งานจริงเราจะต้องเปิด on ไว้นะครับ เมื่อ เราดึงปลั๊กออกนะครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับ อันนี้คือใช้ในกรณีฉุกเฉินเมื่อเกิดไฟฟ้าดับนะครับ อันนี้คือสถานะที่ไฟฟ้า ดับนะครับ เดี๋ยวลองลองจ่ายไฟเข้านะครับ เสียบปลั๊ก เครื่องจะดับนะครับ โดยอัตโนมัติ แสดงว่ามีไฟจ่ายเข้าโรงกรองปกติ เครื่องจ่ายสารเคมีชุดนี้ก็จะหยุดทำงาน นะครับ หลักการก็จะมีประมาณนี้ครับ